รักเธอมากเท่าไรมากเท่าไรก็ไม่อาจเปลี่ยนใจเธอคืนมาหา
ก็ตามคำเรียกร้องครับ มีแฟนๆของข่าวเก้าล้านวิว ให้ไปตามคลิปใหม่ๆที่น้องไข่ตุ๋นแสดงที่ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ ก็ไป ไปอัดเพลงใหม่ครับ แต่ดูสิครับ คนดูไม่ยอมครับ ขอให้ร้องเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งรอบที่สามแล้วครับสำหรับวันนี้ เพราะบางคนก็มาไม่ทัน ฟังไม่ทัน มัวไปเดินช็อป พอมาถึงก็ขอให้ร้องใหม่ เนืองแน่นครับผู้คน เป็นอย่างไรนั้นลองมาฟังคลิปเต็มๆ แต่เสียดายครับเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์นิดหน่อย
มีคนขอซ้ำเพลงเก่ามาไม่ทัน น้องบอกได้เลย
อยู่ตรงนั้นมันคงดีใช่ไหม อยู่กับใครคนที่ไม่ใช่ฉัน รักของเธอนั้นคงเป็นไปดังฝัน รักที่ฉันไม่มีวันเป็นเจ้าของ อยู่กับใจที่มันแตกสลายเจ็บเพียงใดไม่มีสิทธิ์รำร้อง รักฉันหนักเท่าไร คงไม่พอ เพราะที่เธอนั้นรอมีเพียงแต่เขา รู้ถึงรู้ว่ารักคนที่ไม่เคยรัก มันจะทำให้เจ็บหัวใจ แต่จะทำยังไงได้ก็หยุดรักเธอไม่ได้อย่างนี้ ทุกนาทีที่เธออยู่กับเขาอยู่กับเขารู้บ้างไหม ฉันเหงาฉันต้องเหงาเท่าไร ในวันที่เธอมีเขาเธอมีเขาข้างกายเหลือใครที่ต้องจมน้ำตา รักเธอมากเท่าไรมากเท่าไรก็ไม่อาจเปลี่ยนใจเธอคืนมาหา แค่คนที่ไม่ใช่ไม่เคยอยู่ในสายตา รักที่ไม่มีตัวตน ได้แต่ถามฉันมันผิดตรงไหน เธอจะรักกันไหมถ้าไม่มีคนนั้น สักนาทีบ้างไหมที่คิดถึงกัน หรือฉันเป็นแค่ลมที่พัดผ่านไป รู้ถึงรู้ว่ารักคนที่ไม่เคยรัก มันจะทำให้เจ็บหัวใจ แต่จะทำยังไงได้ก็หยุดรักเธอไม่ได้อย่างนี้ ทุกนาทีที่เธออยู่กับเขาอยู่กับเขารู้บ้างไหม ฉันเหงาฉันต้องเหงาเท่าไร ในวันที่เธอมีเขาเธอมีเขาข้างกายเหลือใครที่ต้องจมน้ำตา รักเธอมากเท่าไรมากเท่าไรก็ไม่อาจเปลี่ยนใจเธอคืนมาหา แค่คนที่ไม่ใช่ไม่เคยอยู่ในสายตา รักที่ไม่มีตัวตน ทุกนาทีที่เธออยู่กับเขาอยู่กับเขารู้บ้างไหมฉันเหงาฉันต้องเหงาเท่าไร ในวันที่เธอมีเขาเธอมีเขาข้างกายเหลือใครที่ต้องจมน้ำตา รักเธอมากเท่าไรมากเท่าไรก็ไม่อาจเปลี่ยนใจเธอคืนมาหา แค่คนที่ไม่ใช่ไม่เคยอยู่ในสายตา รักที่ไม่มีตัวตน โอ้โห โอ้ โห
เมื่อมีช่วงเวลาพักลูกคอ ก็จิบน้ำนิดหน่อย จากนั้นก็เป็นเพลงสุดท้ายครับเพลงสุดท้ายนี้ ผมอัดไม่หมดเพราะว่าแบตเตอรี่หมดพอดี แฟนๆก็มาเติมในกล่องติ๊บเรื่อยๆ แล้วก็ น้องก็จำเพลงนี้เนื้อเพลงไม่ได้ก็ขอดูในมือถือแล้วครับว่าเนื้อเพลงมีอะไร
ครับก็เดินทางมาถึงเพลงสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับชื่อเพลงแพ้ใจนะครับ
คงจะจำเนื้อไม่แม่นเพราะไม่ค่อยได้ร้องเพลงนี้เท่าไหร่
เก็บใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความปรวนแปร มันไม่แค่และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง
ยังมีเพลงก่อนหน้านั้นอีกหลายเพลงซึ่งข่าวเก้าล้านวิวจะทยอยอัดมาลงให้ท่านได้รับชมรับฟังนะครับติดตามกดไลค์กดแชร์กดถูกใจแล้วส่ายกระดิ่งให้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆขอบคุณครับสวัสดีครับ
ที่ฉันลา
บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม
วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการให้ โรงแรมเชียงใหม่ไนท์บาซ่าบลูติก ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ที่พักสะอาดปลอดภัยไปมาสะดวก ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาวและนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย
บีโก้ ผงและน้ำยากำจัดปลวก ปลอดภัยกับผู้ใช้ อันตรายสำหรับปลวก เพราะผลิตจากพืชพันธุ์และแร่ธาตุธรรมชาติ